นี่ไงมุมนี้ <laughs> เอาเอานั่งนั่งด้วยนะ เอาเก้าอี้มานั่งด้วยนะ โอ้ย อันนี้ของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ อ้อยอ้อยอ้อยดำสรรพคุณอ้อยดำนี่เขาช่วย บำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี เนี่ยสาวน้อยทำสวนร้องเพลงเพราะเพราะ เพลงทุกเพลงที่สาวน้อยทำสวนร้องอ่ะเหมือนเป็นนักร้องเลยอ่ะ อืมเพราะมากนะสาวน้อยทำสวนร้องเพลงอ่ะพอๆกับน้องหนวดอ่ะจริงๆนี่พอๆน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะ อย่าลืมนะจ๊ะติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้ต้นพืชต่างๆไปที่ช่องเดโชสุขอินได้เลย อันนี้คือเรา อันนี้เป็นมะกอกฝรั่ง เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยกินได้นะหลายคนยังไม่รู้นะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยดี บางคนก็ไม่รู้จริงๆแหละ ใช่ไหมแต่บางคนก็รู้โอ้โหแบบ คือเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะมะกอกฝรั่งเนี่ย อืม น้องที่บริษัทเราเนี่ยชอบกินมากเลยน้องกระต่ายอ่ะ โอ้โหนี่ขอขอแหวกเข้าไปหน่อยนะแหวกแหวกเข้าไปอึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเราพามาดูอะไรอันนี้เพิ่งจะตัดแต่งไป เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้โหระพาที่เราเพิ่งจะตัดแต่งทำสาวไปนะโหระพาเนี่ยเด็ดยอดปักชำติดง่ายนะ เอออุ้ยนี่โตดีนะนี่ เนี่ยที่เอามาฝังฝังไว้วางๆไว้เนี่ย อันนี้คือ คืออะไรรู้ไหม อะโวคาโดเอาเม็ดมาฝังฝังไว้เนี่ย ขึ้นมาสามต้น แล้วก็เอาน้อยหน่ามาเลยโรยหวานไว้ด้วยเนี่ยขึ้นแล้ว เห็นไหมน้อยหน่าที่หวานๆเนี่ย เนี่ยขึ้นแล้ว นู่นนี่น้อยหน่าขึ้นแล้ว น้อยหน่านี่อยากให้ทุกคนไปซื้อน้อยหน่าสายพันธุ์อะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบกินน่ะแล้วเอามา เอ่อเอามาหวานๆโรยไว้น้อยหน่าเนี่ยกินอร่อยแล้วก็ที่สำคัญใบเขาเนี่ยเอามาทำน้ำหมักไล่แมลงได้อันนี้เราจะต้องพูดแบบนี้ทุกคลิปนั่นแหละเพราะว่า จะมีกลุ่มคนรักการปลูกมือมาหัดปลูกเข้ามากดติดตามไง มองนู้นน่ะดก เรามีสองต้นนะ เอ่อ เอ่อมะกอกฝรั่งเนี่ยเรามีสองต้นนะ ไอ้นี่มันรากลงดินไปแล้วล่ะ เห็นไหมฮะ อยู่ในกระถาง ยี่สิบสองนิ้ว แตกหมดแล้ว กระถางพลาสติกมันอยู่ไม่ค่อยทนเหมือนกับเนี่ยวงล้อยางแบบเนี้ย อยากให้ทุกคนหาล้อยางมาทำเป็นเอ่อกระถางปลูกต้นไม้ อย่างทนเลยล้อยางกับ เนี่ยล้อยางนะทนกับแบบวงบ่อซีเมนต์อีกเราว่านะ จริงๆ คิดว่านะ สำหรับเรานี่ก็คือ เอาวงล้อยางเนี่ยไปหาซื้อมาเส้นละห้าบาทสิบบาท ซื้อเลย แล้วก็มาใส่มาปลูกต้นไม้ต้นพืชที่เรา รักเราชอบ หวังว่าจะได้กินอะเราจะเริ่มได้กินแล้ว ลูกนี้แหละ แหมทับทิม แหม เราคิดว่าเราจะได้กินทับทิมแล้ว คิดดูคิดดู ถือว่าโอเคนะ ปลูกมานานแล้วเนี่ยเพิ่งจะได้เห็นเนี่ยติดดอกเนี่ย ลูกเดียวเราก็จะทำคลิปอะ อวดอวด ในสวนมีอะไรอวดให้หมดเลย เข้าใจใช่ไหม โอ้มะนาว พวงมะนาวถ้าน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลรีบตา เนี่ยเราเพิ่งจะตัดโน่นตัดนี่เอามา เนี่ยพอมาคัลเจอร์ ตัดพืชผักต่างๆอ้าโอ้โหเอออาหาร ทำอะไรกันจ๊ะเนี่ยฮะ ทำอะไรกัน อันนี้กินอร่อยนะเนี่ย <laughs> บอกเลย เนี่ยกินอร่อยนะพี่หอยทากเนี่ย เออ อย่าให้เจอนกกระปูด นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย เนี่ย คือ เขาจะเอาไปทำน้ำหมักหอยทาก เกษตรกร แต่เราก็ไม่ทำนะแต่ช่องน้อง น้องอะไรนะ เขาทำน้ำหมักหอยทากต้นไม้เขียวเขียวก็ได้ไม่ได้เขียวได้ไงเขามีแคลเซียมนะเนี่ยมีแคลเซียมมีโปรตีนเนี่ยใช่ป่ะ พวกเปลือกหอยอ่ะเข้าใจป่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าพวกเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือก เอ่อ กระดองเต่าอย่างงี้ อันที่เป็นกระดูก เปลือกสัตว์เปลือกแข็งอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเอามาหมัก ทำน้ำหมักแคลเซียม กุ้งหอยก้างปลากระดูกสัตว์เอามาหมักรวมกันทำเป็นพวกน้ำหมักแคลเซียมได้เป็นอย่างดีเลยรู้ป่ะแล้วต้นไม้เขาก็จะเขียวสด ได้แคลเซียมร่างไอ้ กิ่งพันธุ์ก็จะแข็งแรงด้วยเพราะว่า เหมือนคนน่ะ ใช่ป่ะมันก็จะไปบำรุงกระดูกและฟันน่ะพวกแคลเซียมอ่ะ อุ้ย รอก่อนรอก่อน รอกินนะจ๊ะรอกิน อันนี้เป็นต้นเอ่อเป็นของน้อง เอ เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะเนี่ยใบอย่างเงี้ยต้องริดออกนะ เขาจะแห้งๆ เนี่ยใบพวกเนี้ยเป็นพวก ราสนิมนี่ ต้องริดออกเอาออกให้หมด อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่น้องเอเก้าสี่เก้าเซนซีให้มานะ ส่วนนี้ เก็บไปหลายลูกแล้วเก็บกินไปหลายลูกแล้ว เนี่ย เชื้อรงเชื้อราใบเนี่ยพวกเนี้ยต้องเอาออก ต้องเด็ดออก ดูแลดีๆคือต้องดูแลดีๆอ่ะ ไม่งั้นอดกินแน่นอนเลย อุ้ยงามจังเลยพี่กบพี่ฝนเนี่ย งามงามเห็นป่ะ ต้องบำรุงหน่อยบำรุงหน่อยมานาแป้นชฎาพร บำรุงด้วยพงมาเคาเจอร์ <laughs> พงมาเคาเจอร์ ไม่รู้อ่ะตัดโน่นตัดนี่ตัดแต่งอะไรก็แล้วแต่เอามาหมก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 ไว้เป็นปุ๋ยชั้นดีซึ่ง คือในสวนเราเนี่ย มันปลอดสารใช่ไหม พอปลอดสารเนี่ย ตัดแล้วเอามาทำปุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ ตัดต้นกงต้นกล้วยเนี่ยเนี่ยเอามาใส่เอามาหมกหมกเอาไว้นี่เห็นไหม เนี่ย มีมะคงมะเขือให้กินเยอะแยะตะแปะเป็นลม อันนี้เอาริดใบออกนะพยายามริดใบออกเขาตัดปักชำได้ เนี่ยริดใบออกเดี๋ยวค่อยมาริด มันจะได้ป้องกันพวกโรคแมลง เพลี้ยได้อะไรเงี้ย รอกินอันนี้เพิ่งจะตัดแต่งแหมเดี๋ยวสิเนี่ย ทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกันทำอะไรกันเดี๋ยวเราก็ต้องอัดคลิปสั้นนะเนี่ยพวกนี้ หอยทากอ่ะ ไม่รู้อ่ะ บ้านเรานี่หอยทากเยอะมาก เดี๋ยวเราจะต้องเอาขึ้นปกคลิปนะ นี่ แต่ทีนี้ทำไมเขาไม่ เขาไม่ เขาไม่มีความม่วงเลยนะอันนี้ของบักดุยเพื่อนเรานะเนี่ย กล้วยนาคอ่ะกล้วยนาคอ่ะ ไม่มีความม่วงเลยแปลกๆกลายพันธุ์ไปแล้วมั้ง คุณอนุสรณ์ชื่นคลัง อันนี้ตัดแต่งไปละ ร้อยเขาแตกใหม่มะเขือมะเขือ โอ้โห อือหือ เดี๋ยวกันเดี๋ยวต้องอัดอัดคลิปนะ อัดคลิปสั้นไว้นะ ไปละเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ Good morning ป๊าป๊า Good morning อยู่ข้างบนวู้นู่น นู่น เดี๋ยวเราอัดคลิปทิ้งๆเก็บๆเอาไว้ก่อน แล้วค่อยค่อยปล่อยไงมันจะได้แบบไปกระตุ้นการมองเห็นของ เอ ไอ เขา นี่ ไปหาหมอตรวจสุขภาพแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ